โอ้ยมาถ่ายไม่ทันนะจ๊ะเขาทำไปแล้ว มันคือ slime อะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ slime นะ
บิงซู
มันไม่ใช่บิงซูนะ มันคือน้ำแข็งใส โอ้
โอ้ยดาราทาดาทำ slime บิงซู
อ๋อโอ้โห
ขอดูหน่อยสิ
ซอส
โอ้โห ถ่ายไม่ได้ เมื่อกี้ว่าจะมาถ่าย ถ่ายไม่ไหว อะไรอ่ะ นี่คือซอสเหรอ
ใช่ยืบ
แต่อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวบังหมด โอ้ย
โอ้ยติดมือจังซอสเนี่ย
ไม่ถ่ายตั้งแต่แรกเนาะ
เหนียว เหนียว
นี่ บิงซู
มากินที่ร้าน เอ่ม
กินได้ไหมเนี่ยบิงซูเนี่ยกินได้ไหม
บอกชื่อไม่ได้ อืม น่าจะได้มั้ง คงเปรี้ยวๆหวานๆแหละชิมหน่อย
บิงซูหน้าตาแปลกๆ
แหละมันขมจังเลยอ่ะ
เอ้า นี่มัน slime บิงซูนี่นะ
จะขยำแล้วนะขยำจังเลย
อุ้ยสวยมาก
ขอขยำเลยนะวิ่งนะขยำ
บิงซูสวยมาก ดาจะขยำบิงซูแล้ว อ่ะณดาไปลูก
มันต้อง asmr หน่อย เอาไม้มาอยู่ใกล้ๆเลย
asmr บิงซู ฟังเสียงกัน ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า แม่ไม่ได้ยินหรอก หนูไม่เอาไอ้พวกกะละมังอะไรมาลองอะลูก
หมดแล้วเนี่ย
บิงซู บิงซู
เอาใกล้ๆเลย เอาแบบใกล้ๆสุดๆเลย
เออ นี่ก็ใกล้แล้ว